สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดฝนตกแห้งคักอยู่ตัวนี้ จะว่าเปียกเบิดพี่น้อง เบิ่งจ้าพุ่นน่ะฝนตกแห้งบักคักเลย ใส่ปุ๋ยมันก็ดีบักคักเลยบาดนี้ จอกใส่ปุ๋ย ได้กินสุขุมแล้วจ้าบาดนี้ ยังว่าอันบาเสเขาเจ้ามาไถเบิก ไถกบ มันสิลงได้บ่พี่น้อง มันอยากลมจักหน่อยอยู่จ้า ถ้ามันลมจั่งซี้ก็สิสวยๆพุ่นละจ้า จั่งสิให้เพิ่นออกมาเนาะพี่น้องเนาะ มาสำรวจเบิ่งมันซื่อจ้าว่ามันเกิดบ่ อ้ายเกิดสุขุมเลยจ้าบาดนี้ งามคัก อันนี้ก็พันธุ์มันที่อั่นเอามาเด้อจ้านี่ เอามาปักไว้ ถ้าสามเนาะ หม้องใดบ่เกิดก็ได้สาม ยังว่าสิรอเบิ่งป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิเกิดบ่ก็เลยสิรอเบิ่งล่ะจ้านี่ เนี่ย ซุมใดที่มันสดมันก็เกิดแล้วเด้อจ้านี่ ขึ้นใบแล้วซุมใดที่เป็นมันสด มันบ่สดนี่ก็อยากเสี่ยงอยู่ พี่น้องเอ้ย จักสิเกิดส่ำใด นี่ นี่ป่านี่นี่คือเฮ็ดได้พี่น้อง นี่ป่านี่เฮ็ดได้เลยนี่นะ ระยะเวลาแค่สิบกว่ามื้อ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบมื้อนี่ล่ะนับได้ เนี่ย ตะปลูกตะสามมานี่ก็ ประมาณสิบยี่สิบมื้อละจ้านี่ มันสามก็กำลังเกิด อ้อยนี่ก็ว่าสิให้เขาเจ้ามาขวดให้ละจ้านี่ นี่ ขวดถมนี่ก็สิพอดีเลย เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเนาะ เนี่ย โอ้ อ้อยกำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังได้กินปุ๋ยเนาะ มีแต่ให้อันเขาเจ้ามาไถกบเลย เพราะว่าหญ้ามันบ่ค่อยหลายดอก นี่ กำลัง ได้กินปุ๋ยก็สิงามปานหยังล่ะบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ ครึ้มจักหน่อยจ้า ทั้งครึ้มทั้งแดด ฝนคือสิบ่ตกดอกจ้า บาดนี้ เออ ฝนคือสิบ่ทันได้ตกดอกบาดนี้ แต่ว่าคันว่าบ่ตกคือครึ้มแท้ค่ะ ละเบิ่งแหน่พุ่น <laughs> แม่นบ่ <laughs> ยังว่ามาสำรวจเบิ่งล่ะจ้า มันสิเป็นจั่งใดหั่นเด้ ปลูกมันนี่ต้องคุมหญ้าเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่คุมหญ้านี่ก็โอละเนาะเลยล่ะจ้านี่ หญ้าอยากหลายหญ้าอยากแห้งอยู่ ปลูกมันใหม่ๆนี่คุมเลยเด้อพี่น้อง สิได้อั่นสำบายเฮาเนาะ อันนี้สามคลองบ่บ่คุมหญ้าก็สิได้เสียหญ้า ก็สิได้เริ่มถากแล้วจ้านี่ นี่โอ้ ตกแฮงคักอยู่เด้อพี่น้องละเบิ่งแหน่พุ่น ไฮ่มันสิเข้าได้ละเบิ่งแหน่พุ่นจ้า พุ่นน่ะหญ้าก็พอหญ้าพี่น้อง อันนี้หม้องที่เอาอั่นฝุ่นขี้ควายมาลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคอยู่ อันนี้ไว้ถ้าเป็นพันธุ์ซื่อๆดอกจ้า ซุมอ้อยห่างๆนี่ ไว้ถ้าเอาพันธุ์ซื่อๆอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ไปโศกหญ้าออก จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอขอบพระคุณ พี่น้องป้องปายเด้อที่เขามาให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และการติดตามนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง